แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ stream พี่วาวาของซินดี้
ว้ายบอกแล้วไง carry กูพูดแล้ว โอ้ยพอ carry เลยอ่ะเซ็งอ่ะแม่หนูเล่นด้วยไม่เล่นเล่าหน่อยพักแล้วซินดี้
อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้ทำชีไง
จะแบกไปเหรอล่ะเอาใหม่แม่เหรอเออเอาใหม่ก็เอาใหม่
แต่โชคดีที่แม่วาวาเปลี่ยนใจซินดี้ก็เลยได้เข้ามารับใช้เยียวยาจิตใจคุณแม่อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้ก็ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ซินดี้ก็อยู่กับพี่วาวาจากเพจวาวาเกมเมอร์ปะ let's go
เตรียมโดนค่ะ มึงขอไปดูย้อนหลังแป๊บนึงนะเมื่อกี้ตลกมากเลย
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ
พูดมาก
ในตอนนี้ซินดี้เอาฮายามาในตำแหน่ง offlane แต่เหมือนว่าตอนหน้าดับตัวจะมีประเด็น
เอ้ยเล่นไม่ออกแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อแม่ดันถอดหน้ามาแล้วลืมปิดกล้องนี่เองถ้าใครอยากดูความโป๊ก็ไปหาดูในช่องแม่แต่ว่าตอนนี้ขอ
อุ้ยอยากกูลบคลิปในบ้านแดงกูสามทันไหมเนี่ย
เพจเขาว่าอยู่แล้วคุณแม่แอบไปแล้วค่ะ
จัดการเจ้าหุ่นกระป๋องหัวเหลืองตัวนี้ก่อนเลย
อำลา ไอซินดี้
แต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะรู้ว่าซินดี้นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็ยัดเยียดเนื้อวัวให้อยู่นั่นเก็บ stack มาครบแบบนี้จะสับพี่ละสิและดูเหมือนว่าพี่เออเหลอจะรีบวิ่งไปอย่างทุลักทุเลเหลือทิ้งเอาไว้แต่ก้อนเนื้อตัวนี้ที่มาก่อกวนแล้วจากไปแบบ
โอ้ยก็มันหงุดหงิดแล้วมันร้อนมึงก็บอกกูบอกว่าเหงื่อกูแตกมากตอนนี้กูเลยถอดหน้ามาเพื่อจะซับหน้า ทำนั้นแหละจบ ตาย
พี่ซินดี้เก่งจังเลยค่ะ
งงๆแล้วเวลา
มูหลาด
มันสับ
จุดนัด
อยู่นี่นะ
มันจะสับ
พบสองนาทีมิสทีนมาแล้วค่ะ
มันสับก่อน
เอ้ยไม่ใช่โหยซินดี้เก่ามากเลยนะ
ยกสวยยกสวย
รู้ไรเจน
เราไม่ได้
ได้
ไรเจนไรไม่ว่าแต่ถ้าจันไรอะอันเนี้ยพอเลยใช่ฉันคือจอมโจรคิดที่พยายามจะโซยดาบนางกระสือและกระรอกผี
object อ่ะ ถ้าได้ object น่าจะตีฉันตีไม่ทันว่ะ สวยสวยสวย
แต่พวกชีก็หนีออกสามชายแดนภาคใต้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โอ๊ยไม่ได้ตลก
ถ้าเมื่อกี้ฉัน
กลับเลนมาซัดกับพ่อหนุ่มกระป๋องหัวทอง
อ่านอยู่นี่เห็นปะ
ที่ตานี้ดูเหมือนว่าจะเอาจริงละ
ไปแล้วนะ
ไม่มีพุ่งด้วยอ่ะงั้นรอชีลงมาก่อน
ซินดี้พี่ซินดี้ระวังนะ
ค่ะกองเชียร์เสียงน่ารักมากฟังแล้วเหลียวสู่ยูคู
เพราะว่าพี่ซินดี้
มึงกูไม่รอดแล้ว
โรแต่ว่าเฮ้ยจะหนีไปไหน เอาแล้วคีล่ามาปิดพอดีโอ้โหยืนนัวถูถ่ายกันยี่สิบกว่าวิคีล่าวิ่งมาปิดหนึ่งวิจอไหนมาลองกันใหม่อีกตั้งหนึ่งสีจะเอาเออร์เรอร์มาชนฮายาเหรอยังเร็วไปอีกร้อยปี
มึงบนก็ไม่รอด โดนไม่รู้จะโดนอะไรเนี่ยช็อตนี้คืออะไร ซึ่งนะ ขอตั้งใจก่อนเดี๋ยวแพ้ นี่กดเลนได้เนี่ยตอนเนี้ยแล้วกูไม่ได้ปอกคอกงคอเกมอะไรเลยเนี่ย
โอเคค่ะแม่ตอนนี้หนู
ลงไปแล้วนะซินดี้
เลนเลิศ
ชิลฮายา
ลูก
มาก
offlane จะไม่ทำให้แม่ผิดหวังค่ะ และตอนแรกฉันก็ว่าจะตีรถกลับบ้าน
คิวใช่ไหม
จะออกเองโซโล่มาแล้วอยู่นี่
ไปเติมหน้าแต่ว่าโตโร่มาพอดี ก็เลยว่าจะอยู่เล่นสักหน่อยตามภาษาคนหิวเนื้อ
โตสุดๆอะ
ไปแบบนี้แหละมี
แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมัน
สกิลแต่ฉันยัง
อันตีนะ
ก็กรูกันเข้ามาละซินดี้คิดว่าเล่นได้นะเพื่อนเราก็มีเหมือนกันแต่
เข้าเลย
skill สองมาไม่ทันก็เลยโดน
เนี่ยติ
ไม่ต้อง
ยกชิบ
ไม่ทัน
ไปบวกหรอก
หายแล้วอ้าวแล้วโรลิออนทั้งแข่งทั้งยกแบบนี้จะไงคะคุณพี่ฝั่งตรงข้ามมันหมดไปเยอะแล้วนะ
อ่ะอันติไปแล้วอ่ะ ใช่อ่ะมันแข็งด้วย
อุ๊ยยังไงอะโลหมดเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าป่าเราอยู่บนน่ะเอาแล้วโตโร่ที่เหมือนจะรอดแล้วแต่ก็กลับมาโดนลูกน้องโกเวล่าลุมกัดไป
พี่อี วาร์ปกลับมาอีก
มูหลาดเก็บสแต็กมานะน่ะ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยหัวไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจ แต่ดูเหมือนพี่เออเหลอคนนี้จะฝืนตีป้อมไม่ไหว ก็เลยกด ulti พร้อมมาจะแลนหัวใส่ซินดี้ระวังเจอ
เหมือนจะไม่ได้
คีราโดนชัตดาวน์เลย
รังแคนะคะคุณพี่ช่วงนี้ซินดี้ไม่ค่อยได้สระผมด้วย
พี่โอแป๊ะพี่โอแป๊ะ
แม่มาช่วยแล้วแม่
เมื่อเก็บเออเหรอไปได้อีกหนึ่งก็ขอตัวกลับรังโจรแป๊บนึงนะคะ แต่ว่าจู่ๆก็ดูเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วเมื่อแม่ว่าวาหันไปเจอคอมเมนต์
ขออนุญาตดันเลนกลางนะคะ
toxic หนึ่งเข้าพอดี
นี่ให้นะแอนเน็ตที่แชนติโลงสุดหรอกโลงเหมือนแร่มูมึงอะที่รอดคูดมึงมาเนาะ
หวังว่าระบบเอ
โลงสุดหรอกโลงเหมือนแร่มูมึงอะที่รอดคูดมึงมา
ไอของต๊อกต๊อกจะแปลภาษารูไม่ออกนะคะ เพราะถ้าแปลออกมาฉันเกรงว่ามันอาจจะปลิว
นั่นแหละ
แต่ว่าแดงเนี่ยอย่าห่วงกันเลยนะจ๊ะครีครีเอาแล้วถ้าห่อมาห้าบาทแบบนี้
ที่รอดคูด ลูกแบบมึงมาแค่นั้นแหละค่ะ
ก็รำถวายบังคมพยาค่าไปเลยสิรอไร
แล้วมัน
มาเจอกันอีกแล้วนะคะ พี่คนขายลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือคราวนี้พกเมีย
คือจิตใจตอนนี้กูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
พี่ซินดี้โดนลง
มาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
มันติโลงูไหมล่ะ
กำลังไป
ก็บอกแล้วไงโลงูเหมือนที่แร่มูมึงรอดคูดมึงมานั่นแหละ
อย่าด่ากันเลยนะคะ เพื่อสังคมเกมที่ดีค่ะแต่ถ้าด่ามา
ออกมาแล้ว
ตีเมียนตีเมียนตี
ด่ากลับนะคะไม่โกงอ่าแล้วถ้าไม่มีใครโฟกัสจอมโจร
จะตาย
ถูกไหมว้าย
คิดแบบนี้งั้นก็รำสะบัดกีต่อไม่รอแล้วนะ
เกิดแล้วค่ะ
พยาจึ้งไปปะ
เอาดีช็อตนี้แอนเน็ต ulti สวยนะ stun มูราดได้อะแล้วพอชีกลับเงามา
จะดูฟังอ่ะ
ก็เจอซินดี้ลำยัดยาไปอีกหนึ่งเม็ด fight นี้เราก็เลยเก็บมา
ไรที่เสียค่ะ
จบค่ะ
ได้สามตัว ส่วน carry ของเราก็ทำกลางมาแบบนี้จบได้เลยนะคะเนี่ย
จบได้มาสิ แอนเนแซนติโลโง่ที่สุดเนี่ย
อะดูเหมือนว่าเกมนี้เราจะต้องล่ำลาไปภายใน สิบเอ็ด นาที ลงไป ห้า แบบนี้เห็นทีว่าจะ easy game easy life เลยหรือไม่ เย้และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ ไม่เสียแรงที่พลิกไทย เอาไฮยาเตะมายืน off นั้นต้องใช้งานได้จริง แต่ว่าเกมของซินดี้ and พี่วาวาเนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีให้รับชมกันต่ออีกเกมหนึ่งแบบจุกๆ หลังโฆษณากันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
หนึ่งดาวเก็บไว้โลกบุญนะคะ
อ่ะมาเลยกันต่อที่อีกเกมหนึ่งเลยดีกว่านะคะ เกมนี้ซินดี้ได้เล่นยีน่าแต่บอกเลยว่าเล่นกี่เกมกับพี่วาวาเนี่ยก็มีตำนานมีประเด็นกันได้ซะทุกครั้งพูดเลย
แล้วตอน
จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปปะไปดูกันเลยค่ะ let's go
ต้องเก็บแล้วแหละวิชาแม่ต้องเก็บแล้วแหละลูก มันหุกไปแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรปล่อยไปถือว่าวันนี้วันพระแต่ว่าตาหน้าแกไม่รอดแน่ถอยมาตีปูแก้เขินกันตรงนี้นิดนึงโอเครสจึ้งอย่างน้อย
กะจะเดินไปโซนไง แบ็คอย่าแหลกนะ เกม
object ตัวเล็กตัวนี้ก็เป็นของทีมเรา
ทีหน้าได้นะนะแกถ้าเปิดอะ
วายฉ่ำมาก
แก๊กอยู่นี่แก๊กอยู่นี่พี่บักแป๊กระวังแก๊กหายแก๊กหาย
โอเคค่ะอย่างน้อยก็เก็บคีร่ามาได้หนึ่งตัวเลี้ยวมาตีลิงตรงนี้ต่อเลย ฉบับ offlane ไถป่า แต่ว่าจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ไม่ได้นะ ได้แป๊บเดียวนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วยืนตัด wave หน้าด้านๆแบบนี้ไปเลยเอ้ยฉลามเข้าสวยจ้า
ยืนบนแต่ดูแบบว่าบวก
คิวไม่ได้เบียดแกมันมันอยู่ตั้งแต่ตานั้นแหละที่กูกดดันอะ
ก็หันไปยัดต่อเลยสิคะมาดิโอเคไม่เป็นไรค่ะฉลามฝากต่อด้วยนะเอ้า ulti ลาวิวลงหัวเต็มๆอ่ะป้อมตีเต็มหัวเลยพี่ซินดี้ปาโลมาแลนมาขนาดนี้แบบนี้ใครสวย
สวย ใจล่างได้แล้วเนี่ยมี ใจล่างได้แล้วเนี่ยมีอันติอุ้ยเจ๊ อ่ะแล้ววะ
อย่าคิดว่าเป็นเวเรสใส่แว่นแล้วฉันจะกลัว
เสียดายอ่ะไม่ได้อ่ะ
ก็
นะมาสิจ้าไอเรามันก็ลูกพญานาหมื่นเหมือนกัน
ปีก โอเคได้ล่างสวยอยู่
โอเค พี่ฉลามลงไปเล่นล่างเถอะตรงเนี้ยเดี๋ยวซินดี้จัดการเอง
ไม่รู้ว่ามันเปียกไปหมดแล้วเนี่ยตั้งแต่เกมนั้นแหละ มีอันแก๊กมีดึงแล้วนะ สวย
โอเคดักเก็บคีร่ามา
แก๊กพูไปแล้วเปิดตาละ
ติดฟัง
ได้อีกหนึ่ง คิดว่าคีร่าน่าจะสยองพุ่มละ
เปิดตาละ ตุยตุยตุย
เฮ้ยแก๊กอย่ามากันซีนดีกดดับอื่นโชว์ให้หนึ่งที
ไอ้แกแก๊กดูดเหมือนปะ
แล้วก็ฟาด triple kill ออกมาได้แบบสวยงามอ่ะแต่ว่าช็อตที่มันมีประเด็นเนี่ยก็คือช็อตนี้เนี่ยแหละเมื่อฉันน่ะเข้า
แต่ก็ ต้องดูมันมีนะคะ เอาปูไปแทงให้แล้วแม่
มังกรได้นะมีอันติละ
พุ่มมาตั้งนานแล้ว แล้วก็จะมารอดักคีร่าตรงนี้
ล้างตีติ เซนดี้หลักเลยลูกมันมาแน่
ได้เลยค่ะแม่หนูก็รอให้นางเดินมาตรงนี้ใจเย็นใจเย็นนะช้าๆได้พราเล่มงามแน่นอน
กดอันติติดอีกไหมก็ค่อยค่อยว่ากันอีกเรื่อง มันมาแน่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะแอลลี่ ไป
แล้วแม่ก็โดนแก๊กดึงสวบไปนู่นแล้วส่วนซินดี้ก็รอจังหวะนี้เข้าไปสวบ
ใช่แล้วอย่างเงี้ย
carry แต่ว่านางฟิกหนีออกได้ทันก็เลยจิ้มโดนแค่คลิกซี่เคียวแตกพอดีแต่ซินดี้ก็รอดแต่แม่วาวาเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อกี้อะไร
ว่าไม่น่า
มันเห็นนี้หรอ
Beyond all personal thoughts.
ไม่เห็นเมื่อกี้มันเปิดตาปะซินดี้
Establish
แก๊กมันไม่ได้เปิดตาค่ะแม่มันออกล้างส่วนตัวคิดว่านางดึงเช็คพุ่มมากกว่าเพราะว่าร่ามันอาจจะโวยวายกับเพื่อนก็ได้ว่าเฮ้ยกูโดนดักพุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดความ panic อะไรอย่างนี้อย่างงั้นช็อตเนี้ยฉันไม่รอดแล้วถ้าอย่างงั้นขอจ่าย damage เฮือกสุดท้ายให้เพื่อนแล้วกัน
ได้
เปิดตาเปิดตายี่สิบนะโอ๊ยนั่นไงอยู่นั่น
Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
แกได้แก กะว้ายใครโดนอ่ะ
โดนแต่ว่ารอดอยู่ ค่ะ
แครี่มันฟรีอ่ะ
ไปค่ะ
โอเคค่ะแม่ตอนนี้ซินดี้จัดการ carry ให้แล้วเรียบร้อยเหลือแต่คีร่าตัวเดียวถ้าอย่างนั้นทำ wave บนแล้วก็เข้าบ้านกันเลย
นี่มันฟรีอ่ะไม่รู้จะกันยังไงอ่ะเมื่อกี้ ติชาระวังนี่โลแล้วนะ
The sun and the moon pass through the sky.
ที่ได้ หนูว่าหนูกับซินดี้จบได้
The
อ่ะนี่ก็จบได้นี่ไอเมียติเหมือนกันไปเลย
clear and bright,
นั่น
like the glow of the blazing
โปแทงโปแทงอยู่
อันติแล้วจบ
ไปดิระเบิดปึ้ง
บายลด
เย้และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ
นี่แหละนี่แหละ
victory ไปแบบสบายใจ
วงมันเปิดพุ่มเมื่อกี้วงมันไม่ได้เปิดพุ่มนะเมื่อกี้เพราะว่าเรายืนอยู่ในพุ่มตั้งนานแล้ว
อาจแต่เหมือนว่าเมื่อกี้พี่ว่าวาจะสงสัยว่าไอช็อตที่เราไปดักพุ่มกันสองคนเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามกดเปิด map ที่เป็นลูกตาสีฟ้าเออคนที่ดักพุ่มอยู่แล้วอ่ะจะโดนเปิด map ไหมทีเนี้ยก็มีลูกเพจอ่ะพิมพ์กันมาเยอะมากๆนะตอนนั้นเลยว่าโอ๊ยมันเห็นนะพี่มันเห็นนะจริงหรือเปล่าอ่ะอ่ะเราก็ต้องมาพิสูจน์กันซินดี้ก็ขอนำงานวิจัยของแม่วาวาเนี่ยมาให้เพื่อนๆช่องซินดี้ได้รับดูรับชมกันด้วยจะได้เข้าใจตรงกันเนาะ
ถ้าอยู่ในพุ่มมันมันน่าจะไม่ขึ้นตาแต่เขาเห็นเหรออีนี่อีนี่รู้ดีเวอร์เลยนะกูให้เลยแหละเหมือนคนเมื่อกี้แหละมันเห็นค่ะแม่ตอนแรกปุ๊บปั๊บกูถามปุ๊บไม่เห็นจริงเหรอมันเห็นค่ะแม่เมื่อกี้มาพอเมื่อกี้แม่อีกปุ๊บมันไม่เห็นแม่มันอาจจะเห็นหนึ่งวิอืม เราไปดักอยู่ตรงนั้นถ้ามันเปิดตามาเราอยู่ในพุ่มมันเห็นไหม เข้าใจปะแต่ฉันเข้าใจมาตลอดว่าถ้ามันเห็นเรามันต้องขึ้นรูปตา ที่กูกับซินดี้เข้าใจเหมือนกันอ่ะมันเข้าใจผิดเองหรือถ้าเข้าใจผิดก็จะบอกว่าขอโทษนะเข้าใจผิดเองจะได้รู้ไว้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเข้าใจถูกทุกคนก็จะได้รู้ไว้ไงว่ามันคือเป็นแบบนี้หนูเห็นแบบนี้มาตลอดแม่มันเห็นจริงแม่อะแก๊กมาซุ่มตรงบาฟ้าอีกนี้เห็นไหม ไม่เห็นจ้ะเนี่ยเฮ้ย ศึกษาก่อนนะ อ่ะนี่ไม่เห็นแต่แกอยู่นี่เห็นปะฉันแค่เข้าใจตรงนี้พวกมันมันไปไหนหมดแล้ววะเอาเข้าใจผิดได้แต่แหมแย้งกันมาเป็นร้อยเม้นเมื่อกี้ แก๊กมันสามารถดึงเช็คภูมิได้อยู่แล้วนี่เราเข้าใจอยู่แล้วแต่แค่ฉันอยากรู้ว่าเราไปดักอย่างนั้นแล้วมันเห็นไหมถ้ามันเห็นจะได้ไม่ไปดักไงแต่นี่มันไม่เห็นไงมาทดลองให้ดูแล้วมันไม่เห็นแล้วคนที่เม้นบอกว่าเห็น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 นะอยู่ไหน ตื่นค่ะ มาดิ มันเห็นค่ะแม่มันเห็นนะ ถึงไม่เปิดตามันก็เห็น มันเห็นค่ะแม่ เห็นนะ มันเห็นค่ะแม่เห็นนะ ไม่เปิดตามันก็เห็นค่ะ เราไปอยู่ตรงนั้น มันเห็นแน่ มันอาจจะไม่ขึ้นต้นหญ้าแต่มันไม่ขึ้นรูปตา มันเห็นค่ะแม่ เห็นค่ะ เห็นค่ะ เดินไปขนาดนั้น ดักขนาดนั้นมันเห็นอยู่แล้วค่ะ มันเห็นค่ะมันเป็นหวาน หวานไหน